กราบนมัสการพระพุทธชินราช องค์พระประธานวัดเบญจมบพิตรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ชมทุกท่าน วันนี้วันที่ สี่ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บริษัท Global Lubricant จำกัดโดยคุณธวัชชัยพุ่มเรือง และท่านดอกเตอร์สุรพลชามาศผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และนายกสมาคมศิษย์เก่าเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และนายกสมาคมศิษย์เก่า สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้นำรถบำบัดน้ำเสียเคลื่อนที่คันแรกของประเทศไทย มาบำบัดน้ำเสียในคลองที่อยู่ในวัดเบญจมบพิตรเพราะเกิดปัญหาน้ำเน่าเสียทำให้ปลาที่อาศัยอยู่ในคลองนี้ตายเป็นจำนวนมากนะครับเนี่ยขณะนี้กำลังบำบัดน้ำอยู่นะฮะกำลังทำงานอยู่ครับผมนี่คือน้ำที่ที่เราบำบัดแล้วนะฮะออกมาจะใสสะอาดแบบนี้เลยฮะเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังจากบำบัดไปประมาณสามชั่วโมงเนี่ยน้ำในคลองนี่จะมีสภาพดีขึ้นอย่างไรนะฮะโดยที่มีนักท่องเที่ยวนะฮะที่ดูแล้วเกิดความศรัทธาจึงอาสาลงไปตักตัวอย่างให้ดูนะครับเนี่ยครับตัวอย่างที่ตักขึ้นมานะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวให้เห็นกันเลยนะครับเนี่ยตักมาแล้วนะฮะแล้วมาเปรียบเทียบกันดูนะครับกับน้ำที่เราเก็บตัวอย่างไว้ก่อนจะบำบัดนะฮะซ้ายมือเหลืองๆเนี่ยฮะขวามือเนี่ยฮะใสปิ้งเลยนะครับนะแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นนะฮะเนี่ยครับเปรียบเทียบกันดูได้เลยเห็นอย่างชัดเจน ก็ปลาก็จะได้อาศัยกันอยู่ได้อย่างสบายเลยนะฮะเพราะได้กลายเป็นน้ำดีแล้วนะฮะแล้วก็ท่านด็อกเตอร์สุรพลชามาศนะฮะได้มาดูการปฏิบัติงานในครั้งนี้โดยตลอดนะฮะได้ถ่ายรูปไว้กับสิงห์คู่นะฮะบริเวณหน้าโบสถ์ของวัดเบญจมบพิตรนะฮะเพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรือง และแข็งแรงแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไป แก่ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ